ใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวหลอดมาทางนี้ สูตรทำง่าย ไม่ต้องเสียเวลานึ่ง แป้งบางเฉียบ เครื่องแน่นๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวหลอดแห้ง แป้งบางๆนุ่มๆ ม้วนใส่ไส้จุกๆ ไม่ต้องง้อเส้นใหญ่ ห่อด้วยแป้งเวียดนาม พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดทำง่าย รับรองติดใจแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากหัวไชโป๊หวานแบบนี้ค่ะ แล้วก็เห็ดหอมแห้งเอาไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนเลยนะคะเจ๊ปานใส่แครอทกับถั่วแขกนะคะ เพื่อนๆจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เห็ดเข็มทอง แล้วก็เต้าหู้แข็ง ที่ขาดไม่ได้จะเป็นถั่วงอกนะคะ นำผักทั้งหมดมาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จะได้ทานง่ายๆค่ะ ผักที่เพื่อนๆต้องการเพิ่มมากกว่าที่เจ๊ปานมีตรงนี้ก็ได้นะคะ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วนำผักทั้งหมดที่เราหั่นนะคะ ลงมาผัดเลยค่ะเริ่มจากเห็ดหอมเลยนะคะ แล้วก็เต้าหู้แข็ง ตามด้วยไชโป๊ เห็ดเข็มทองที่เราซอยเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ถั่วแขกแครอท ถั่วงอกอันดับสุดท้ายเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดจนทุกอย่างสุกทั่วและผักสลบแล้วเป็นใช้ได้ค่ะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ รอให้เขาเย็นค่ะในส่วนของน้ำจิ้มทำง่ายๆค่ะ เจ๊ปานจะใช้พริกขี้หนูตำนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำเป็นซีอิ๊วดำแบบหวานนะคะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกัน น้ำตาลละลายก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ น้ำจิ้มสูตรง่ายๆทำเองค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลย ไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดเริ่มเย็นแล้ว เราจะมาเริ่มสู่วิธีการห่อแบบง่ายๆกันค่ะเจ๊ปานจะใช้แป้งเวียดนามหรือแป้งห่อแหนมเนืองแบบนี้นะคะ เตรียมเขียงไม้ให้เปียกชุ่มแบบนี้นะคะ เวลาห่อแป้งแป้งจะได้ไม่ติดเขียง แล้วนำแป้งมาชุบน้ำหมาดๆทั้งสองด้านเลยค่ะ ตักไส้ก๋วยเตี๋ยวหลอดมาวางไว้ตรงกลางของแป้งเลยนะคะ ทำทานเองใส่ไส้จุกๆแน่นๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะห่อด้านข้างก่อนนะคะ นำแป้งทั้งหมดห่อให้เข้ากัน แล้วก็ปิดให้สนิทแบบนี้เลยค่ะค่อยๆม้วนแผ่นแป้งให้เป็นทรงสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ทำวิธีนี้ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ นำแผ่นแป้งมาชุบน้ำหมาดๆทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็จะใส่ไส้ลงไปที่ระหว่างกลางของแป้งนะคะ ค่อยๆจัดทรงไส้ให้เป็นทรงวงรี ให้เป็นทางยาวแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในพื้นที่แป้งแล้ว แป้งนิ่มแล้ว ห่อด้านข้างให้เรียบร้อย แล้วค่อยประกบแป้งให้เป็นทรงสวยงาม ปิดทั้งหมดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะน่ากินไหมคะเพื่อนๆ อยากจะทานเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาห่อก็ได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรทำง่ายก็พร้อมจัดจานแล้วค่ะ ทานกับผักชีหรือผักอื่นๆนะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรทำง่ายหนึ่งนาทีนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ โรยกระเทียมเจียวหน่อยนะคะ ใครไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูทำง่าย ดูดีน่าทานจานหรู จะทานเป็นมื้อหลักหรือเป็นมื้อทานเล่นก็ได้ค่ะ สามารถต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ วิธีทานง่ายๆนะคะ เพื่อนๆจะใช้ช้อนหั่น หรือว่าจะใช้กรรไกรตัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆชิมมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณมากๆค่ะ